ยังมีแสลบ
เอ้ยแล้วเลย
เป็นไดบอกคนละสไตล์บ่ลูก
หนึ่งสองบ่แม่แม่แบบมาย่องบ่
มายองครับ
เอากูอีตูนเที่ยวกูเด้ น่ะ
เอ้ย
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดได้ น่ะ น่ะ
บ่แม่นง่ายๆเดิโบ
ผู้ชายได้นี่
ครับ
โบได้บ่แม่นรักได้นี่
บ่แม่นง่ายๆเดิ
นี่
เอา
แม่
ผู้ชาย
เบิ่ง
ครับ
เบิ่งแม่เฮาลูก
มื้อนี้บ่ทันแล้วแม่ครับ ทานยากมันมีนับจังหวะอิหยังจั่งใดบ่ครับ
เอามานี่เดี๋ยวแม่สิพายางซะก่อนลูกต้องเข้าใจกับจังหวะ
เออ
แม่เฮานี่เป็นผู้ชื่นชมแต่ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็น
เออ เออ
เอาเด้อแม่สิจับแขนโบย่าง
ครับ
ก้าวขาซ้ายก่อนลูกหนึ่ง สอง สามสี่ครึ่งสี่ครึ่งคือหมายความถอย ห้า หกเจ็ด แปดเก้า 10นั่นแหละนั่นแหละ
มือจั่งใดเนาะ
เอาก็ดูดูไปตัวลูก ศึกษาไปค่อยศึกษา
มีผู้ชายผู้หญิงผสมกันละได้นี่ลูกนี่ บาดนี้เบิ่งแม่ผู้เดียวบาดนี้พากันนั่งเบิ่ง เบิ่งแล้วสิจำเอาท่าใดมันสิได้จอดกัน
ครับ
ใช่อันนี้ถูกต้อง
ผู้หญิงกับผู้ชายผสมกันมันสิได้จอดกันเอาเด้อหนึ่งสองสาม พอกลับมา พอพม่าฮอดนี่ธรรมดาเขาสิไปยังซี่แม่นบ่ล่ะพม่าฮอดนี่ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือฟ้อน อวยหลังก็อวยใส่ผู้เบิ่งเลยบ่ครับ
เป็นวงกลมมาลูก บ่ได้ว่าทั้งหน้ากระดานทั้งหลังเลย
ก้าวขาซ้ายติแม่
อืม
หนึ่งสองสามสี่
คันเอาซ้ายออกไปนี่เฮาต้องขึ้นมือขวา
อืม
คันสมมุติว่าเฮาออกขวานี่เฮาก้าวขวานี่เฮาต้องเอาซ้ายออกไป
จั่งซี้บ่ครับ
เขาจะรู้เลยว่ามีครูบาอาจารย์คัน
หนึ่งสองสามสี่
ขวาไปปั๊บคันขวาปั๊บมือขวาอันนี้มันเป็นอีกเพลงหนึ่งคันสมมุติว่าเฮาสิเอาขาขวาขึ้นซ้ายขึ้นจังซี่
หนึ่ง
มันสิเป็นผู้ชายผสมผู้หญิง
หนึ่งสองสามสี่
มันสิเป็นผู้ชายผสมผู้หญิง
หนึ่งสองสาม
นี่ธรรมดาเลยลูกเอาฟ้อนตามสบายตามสบายของโบเอาลูกเอา
นั่น
ลูกเคยฟ้อนอยู่กับ
ก็ฟ้อนธรรมดาก็มีแต่ธรรมดาอิหยังจั่งซี้ไปนะ
วง
ก็ฟ้อน
อยู่วงนั้นแม่นบ่
แม่นครับ ก็ฟ้อนตามจังหวะเพลง
บาดนี้แม่สิบอก แม่สิให้โบ มีแสงสว่างตอนโบได้มานี่ ตัวตอนโบได้มานี่ตอนโบได้มาซับนี้
ครับ
บาดนี้แม่สิบอกโบว่าคันโบอยากพัฒนา อยากได้ม้วนใหม่ไปให้คนเบิ่ง อ่ะโบฟ้อนตามธรรมดาสักวันฟ้อน
ก็ฟ้อนธรรมดาไป
อาบานี้อันนี้เด้อนี่เด้อนี่โบได้มาเด้อนี่เด้อ นี่โบได้มาแม่นบ่ลูก
ครับ
บาดนี้โบ
ให้มันสุดแขนลูกฟ้อนสุดแขนได้มันไงช่วง
แต่ว่าคันโบฟ้อนผู้เดียวได้แต่คันไปฟ้อนใส่หมู่หมู่เขาสิโลนตุบลงหมดเลย
<laughs> ก็ต้องเบิ่งให้มันสม
ธรรมดาโบสิไปฝึกหมู่บ่ได้
ดูสถานการณ์ดูสถานการณ์
ครับ
โบสิไปฝึกหมู่หมู่ก็ได้วิชาม่วนนี้โดยที่ว่าบ่ต้องมาเสียหยัง
ครับ
โบต้องเอาไว้เฉพาะเซฟไว้เฉพาะโบผู้เดียว
บ่ต้อง
ครับ
แม่เฮาล่ำสุดแขนได้ลูกไม่ใช่มา
เนี่ยลูกการแปลกต่างโบว่าแปลกบ่
ครับ
อันโบได้มานี่
ก็ฟ้อนธรรมดาบนเวที
ล่ำบ่สุดแขน
บ้านนี่
บางลาต้องสุดแขน
เต้นแลนเต้นแลนเต้นแลนเต้น เนี่ยเบิ่งขาแม่ตุน บ้านนี่
มึงจะซื้อดูเลยนะ
เขาซ้าย
บ่แม่นเฮาต้องยอมรับว่าเฮา
ครับ
ผู้ชายเขาซ้ายแต่ว่าย่ามแม่ไปต้องเอามือกลางใส่แม่
กลางจั่งซี้บ่ครับ
ต้องกลาง
ผู้หญิงเป็นตัวนำใส่มาเลย
เพราะว่าให้เบิ่งมือแม่ แม่สิไปจังซี่นะโบก็ไปตาม
เอาสมมุติว่
มือแม่
อืม
คือโอบไหล่ไว้
าถ้าบ่มีแม่ใหม่ของการฟ้อน ผู้ชายสิไปจังไดแม่หญิงไปจังไดตำกันตึงหมดเลยลูก
แม่นครับ
ฉะนั้น
เขาซ้าย คันแม่มาทางนี้โบก็ย่างข้างหลังหมายถึงว่าต้องโอบหลังผู้หญิง
อ้อมก้นบ่ครับ
โอบหลังแม่ยิ่งมาสายมาเรื่อยๆลูกสายมาสายมา
คันมาทางนี้ก็ต้องจังซี่ คันมาจังซี่ก็ต้องจังซี่
สายมา สายมา
อ่ะลองเบิ่ง
อุ้ยลมแรง
ค่อยๆนะ จั่งซี้บ่ครับ มือผู้ชายนี่จั่งใดครับฟ้อนไปเลยบ่
นี่ละลูกแต่ว่าเอาขึ้นเพียงคิ้วเพียงคิ้ว
เพียงคิ้ว
ครับ
แต่ย่ามสิไปจังซี่นะ
นี่ประมาณนี้คือจั่งซี้บ่ครับ
ขยับเลยลูกขยับใช่
โอ้ผู้หญิงเลย
ผู้ยิ่งอยากสาจังหน่อยผู้ยิ่งสา
โอบ ขา
คือแล้วก็หมุนไปตามกันนี่ครับ
หมุนไปตามนั้น อันนี้นาคคู่ อันนี้เขาเอิ้นว่านาคคู่แต่ว่าบัดสิจบแบบนี้พญานาคแบบนี้บัดนาคเดียวได้บัดนี้ลูกยังเป็นนาคเดียว
จ้ะ นี่ แม่มาจั่งซี้แล้วยามนั้นเป็นจั่งซี้ติแม่
เออเนอ เออ
อ๋อ
เนี่ย
ผู้ชายอยู่ข้างหลังโอบหลัง
เออโอบหลัง บัดนี้หันหน้าใส่กัน หันหน้าใส่กันลูกหันหน้าใส่กันบัดนี้หันหลังใส่กันผู้ชายมาผู้ชายมาพี่ แม่ยิ่งไปพุ่นแม่ยิ่งไปพุ่นแม่ยิ่งไปทางพุ่น เอออ้าวบัดนี้สิเอาจุดใดบัดหันหลังใส่กันหันหลังใส่กันอยู่ตรงๆกันเอามือลงพร้อมกันบัดนี้เอามือลงพร้อมกันเอามือลงเอามือลงลูกลงลง ลงหมดเอาขึ้นไม้บัดนี้ ขึ้นไม้ดนตรีเขาสิบอกอันนี้เขาเอิ้นนาคคู่
แม่
บัดนี้นาคเดียวบัดนี้
แม่ เอาว่าเอามือลงนะแม่ บัดเอาขึ้น บัดเอาลงจั่งซี้ติแม่
พ่อสิอ่านออกไปยังที่แม่บอกนี่
อ่านออกอยู่แต่ว่ามือหนูมันปีนมันบ่งามคือของแม่
เอา
แต่ว่ายามไปก็พอ
เสียแม่คือแม่มันก็บ่คือล่ะ
จ้ะ
เวลาไล่เวลาเขียนเวลา
แต่ว่ายามไปยามเกี่ยวก็
มันต้องสัมพันธ์กันเลย
ยามไปยามเกี่ยว
มันต้อง
แต่ว่าโบ้
ก็
สัมพันธ์
สัมพันธ์กันบ่ได้
เข้าใจไหมนี่
พอได้อยู่ครับแต่ว่าต้องมาแกะท่าแล้วก็
เข้าใจบ่
ต้องแกะลูกต้องแกะ
เอาแต่ท่าฟ้อนต่างหากเป็นมื้อหนึ่งเลย
อันนี้พญานาคคู่บ่แม่
ฟังแม่เออนี่พญานาคคู่นี่เออ
เบิ่งมือแม่ เบิ่งมือแม่แล้วก็ย่างไปนำแม่ย่างไปนำมือ
มาใส่สักวันลูกใส่มาใส่มา เออใส่มาเรื่อยๆลูกสปริงใส่มาเรื่อยๆอ้าวไอ้รัดออกเอาหักขวาออกไปใส่มาพี่
หนู
เอา
มาสิ
ผู้ชายหันหลังมาพี่ก่อน
หันหลังมาทางพี่
หันหน้าใส่กันบัดนี้ลูกบ่หันมาที่แรกเพราะว่าผู้หญิงเขาหันแล้วบัดนี้โต
เพราะว่าหนูมาจั่งซี้
โอ้
โตหันมาพี่ลูก
โอ้จังซี่
หนูมาจั่งซี้
หันหน้าใส่กันหันหน้าใส่กันหันหน้าใส่กันปั๊บจ่อเข้าไปจ่อเข้าไปเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองหนึ่งสองสามสี่ลงแต่ละแหลนแต่นี่ โอ้ละนอนละนี่ ตอนเฮาเว้าซอยนั่นซอยนี่ พุทธรัตนังอีหยังเฮาเว้าอยู่ เฮาก็อยู่แบบเดี๋ยวเบิ่ง เฮาก็บ้างตัวเฮาแบบเฮาเป็นศิลปิน โอ้ยบัดนี้ อันใดก็บ่คือเอาตัวจริงดอกให้ครูเซมาอัดเอาตัวจริงเลย
อืมก็ นั่นไป
เนี่ยเริ่มแล้ว
อืม
นะ เนี่ยที่แรกเด้อลูกเด้อมันสิออกซ้ายหรือออกขวาบ่สำคัญแต่ว่า จะเฮ็ดตัวโคตรลูก ไอ้รัดซอยจะเฮ็ดตัวโคตรแนวนี้บ่ได้เด้ ต้องเฮ็ด ขยายสปริง เขาก็ล่ำอยู่พุ่นเขาก็ฟ้อน โบกอะสมมุติว่าแม่รัดเป็นผู้ล่ำ อันนี้ฟ้อนแม่ยิ่งบัดนี้ฟ้อนโบแบบนี้ คนละฝ่ามือได้ลูก ผู้ชายหายออกไป เนี่ย เนี่ย เนี่ยผู้ชายครับ บัดนี้บัดยกขาบัดนี้ก้าวหนึ่งสองสามบัดนี้
อยู่ไส อืม
เนี่ย
อยากเมื่อดงดอบอกมารับบ่
เนี่ย ย่อเข้าขึ้นนั่นสิผู้ชาย
ฮะ ยังเกาะ
นี่ผู้ชาย นี่คันผู้หญิงก็คือแม่รัดคือแม่สอนให้
โอนาค่ะเออมื้อนี้เวทีอยู่ไส
เออ เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นให้มันครบสาม
มื้อนี้ว่าดงบังแล้วก็ดงบังว่าซั่นมีคนโทรมา อืม
ขยายไปเรื่อยลูกสิก้าวหน้าหรือสิถอยหลัง
เออ เสียงอยู่จ้าอยู่บ้านแม่สวง
ถูก ตัวบ่ต้องสะดุดลูกสิถอยหรือสิก้าวไปหน้าให้มัน ก็เดี๋ยวเบิ่งกันกับแม่รัดเดี๋ยวเบิ่งผู้หญิงผู้ชาย
อัน ระยะห่างกับซ้ำนี่เลยบ่ครับ
ชิดเขากว่านี้จังหน่อย
บ้านแม่สวงเด้อ
ครับ
เออเมื่อดงบัง
ตัวมา ตัวมาเรื่อยๆลูกมา
เมื่อ ฮอดดงบัง
นั่นละมา
ตามแขนแม่เลย
มาเลยลูกมาดิ
ตามแขนเนี่ยให้มันเสมอกันสินะ
วงกลมเลย ครับ ตัวอยากเล่นลูกเล่นตัวได้มาตัวสิเอาลูกเล่นแบบใด แขนขวาตัวสิเอามาประสานเรื่อย แต่ว่าอย่าให้ตัวนี้ คิ้ว
อยู่คิว
ตัวที่ได้มานี่ตัวได้ต่ำกว่าตาเอาขึ้นคิ้ว ครับเอาโบกขึ้นโบกลงบัวโบกบัวหงายครับ ใช่
แล้วก็
นี่ผู้ชายนี่คือบัวหงายผู้หญิงคือบัวความ
อืม
ถูกต้องเอาเข้าคู่กับแม่รัด
ผู้ชายออกข้างนอก
ยังไม่ทันเอาดอกหน้าคู่หน้าเดียวเอาโตล่ำธรรมดาให้มันเข้ากันลูกเพื่อมีงานไว้ๆนี่
อืม
อันโตโบเปลืองสถานที่ก็ไม่ยิ่งโบมาเลย ครับ เอาออกจากทางหลังมาประสานทางหน้าเรื่อย ครับ
มา
เป็นได
โอเค กูจะเอาบักอันนี้ล่ะ
เอา หัวหน้า
ตามมือเลย
กูบอกซ่อนแมนผู้อื่น
ตามมือตามมือ
เอามาประสานกันดูดูลูก ครับ มึงตายบ่บาดนี้บ่โบสิมาเฮ็ดคนแถวนี้
มึงสิไปล่ำเห็นอย่างล่ำหมู่
เอา เขาก็ รายได้เขาอยู่หันปีนึงบ่แม่นน้อย
เออก็ไม่ว่ากัน
ตามมือเลย
เอามาลูกเอามาเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆ
ไป ตามมือ ตามมือ
มึงขึ้นฮอด
เอามาเรื่อยๆประสานทั้งหน้าเรื่อยๆลูกครับ
มึงขึ้นฮอดแม่จวบกับแม่สวงละมึง
โอ้ย
โลดบักอันนี้
แต่ว่ามันสิโทษว่าแท้เฮากินเบียร์มันเสียเงินล่ะแม่
อันลูกเป็นลูกร่มบ่
ว้าย
ยามมาสิเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกันยามนั้นจะคนไปไปมั่ง
แม่ละแก้วกูอยู่เลย
กูไม่รู้
ไปข้างหลังก็กันนะ สินะเฮา
ได้แล้ว
ไปไปมั่น
มาตอนประสานนั้นกันล่ำอยู่
ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
มันสิก็
มัน
บักโบ้นั่นก็คือบักโบ้นี่แหละ
นั่นแล้วข้อยก็บ่คิดว่าลูกที่เข้าใจเร็วป่านนี้นะ
เนี่ย
ไม่ม่วย
ลองอีก
นั่นลง
เจอแก้วเธอ
น่ะ
บ่ได้จักเด้อให้กินหามาเด้อคันบ่ให้กินก็แล้วเด้อ
ไม่
ก็สิ
อย่าหัวตัวมันไปสิมาคือ
สีกบัดสีกออกแล้วลูกสีกลงจังใดล่ะ ประสานมือแล้วสีกลงแบบใดสีก เอาสีกออกดู สีกออกสีกออก สีก บ่ได้เด้ ในเมื่อประสานหกหกหกเจ็ดเทื่อได้สีกนี่ต้อง ครับปั๊บพี่เด้ พี่เด้ดูการสีก
หนึ่งสอง
สองสามสี่ห้าหกสีก
สาม
สีกออกเลยมาเลยข้างหนึ่งตรงมาเลย
สี่ สี่
ไป
สะโพก
หนึ่งสองสามสี่
เอาแก้วไม่ไป
สี่ห้า ต้นหก นี่ล่ะ
ได้ว่าแม่เนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่กี้ก็สมาสิมาพ่อแบบนี้
หนูเห็นเลย
ลูก ลูกก็คุยกันมึงดู
ทานี่หนูเห็นไอ้อ้อมันเห็นดิ มันล่ำนั่นถวายพญานาค
นั่นแหละล่ะ ไปหากินมือละ15,000เดี๋ยวนี้ลูก
พญานาค
บวงสรวงใสถวายอีหยังใส่มือละ15,000 30 นาทีต่อ 15,000ได้จากแม่
เอาแก้วมาอีกใบหนึงนะ
หนูเห็นมันล่ำ
ไป
แจกบ่
เห็นทานี่
ฮะ